โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมครับ คอมเมนต์คุยกันได้ พี่เจตจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปนี้ต้องทำเป็นคลิปแยก และถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ เวลาตี 1:45ครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเดินทางมาถึงนัดที่ 4 แล้วนะครับลีก A กลุ่ม 2 ครับสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหลังจากไปบอลโลกไม่เอาอะไรเลยครับแพ้ 3 นัดรวดนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านกับสเปนไป 0-1 ครับดูแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะมีการ rotation เหมือนกันนะครับพวกตัวสำรองในเกมที่แล้วอย่างเรนาโตสเตฟเฟนฮาริสเซเฟโลวิชมีโอกาสลุ้นออกสตาร์ตตัวจริงนะครับที่เหลือตัวหลักก็พวกกรานิตชาก้าเซอร์ดันชากิรีบลิวเอมโบโลครับต้องดูว่าจะจัดแบบไหนครับในขณะที่โปรตุเกสชนะ 2 เสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเช็กมาสวยๆ 2-0 ครับก็มีตัวหลักๆ อย่างวิลเลียมคาวันโยรูเบนเนเวสนะครับบรูโน่เฟรนันเดสนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองเกมนี้ลุ้นออกสตาร์ตตัวจริงส่วนแนวรุกโอแบร์นาโดซินวาดิโอโกโชตาคริสเตียโนโรนัลโดก็พร้อมลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันโปรตุเกสเปิดบ้านถล่ม 4-0 นะครับแฮนดิแคปคู่นี้ยังเปิดให้โปรตุเกสบุกมาต่อครับเห็นได้ชัดว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่เอาอะไรจริงๆนะครับเอาง่ายๆเกมรุกก็ยิงไม่ได้เกมรับมีปัญหาในขณะที่โปรตุเกสดูเหมือนว่าจะเน้นเหมือนกันต้องการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับโรนัลโดนัดที่แล้วยิงไม่ได้เกมนี้ลงต่อเนื่องและอยากจะยิงประตูแน่นอนนะครับเอาง่ายๆผมว่าขุมกำลังโดยรวมโปรตุเกสดีกว่ารูปเกมน่าจะดีกว่าแล้วหาโอกาสเข้าทำได้เรื่อยๆครับคู่นี้แม้ว่ามาเยือนแต่ว่าเชียร์บอลต่ออย่างโปรตุเกสนะครับผมมองว่าจะบุกมาเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูให้เชียร์โปรตุเกสเป็นบิ๊กแมตช์คืนนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ชอบแบบไหนจะตอบให้ทุกข้อความขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย